ชุมนุมกันอยู่ตรงนี้เต็มหมดเลยนะครับผม กราบสวัสดีมากครับอย่างสูงเลยครับครับขอบพระคุณอย่างสูงนะครับว่าครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ว่าไงจ้าคนสวย ต้องมากราบขอบพระคุณด้วยตัวเองนะครับผมที่ให้ความไว้วางใจกับตัวผมนะครับให้เป็นผู้แทนต่อแล้วก็ ครั้งนี้ก็คะแนนมากกว่าครั้งที่แล้วหลายพันเลย <laughs> ก็ก็ถือว่าจะไม่ให้ผิดหวังครับจะทำทุกอย่าง ทั้งหน้าที่และไม่ใช่หน้าที่
เอาพี่เปาสวัสดีครับพี่เปาครับ
ก็ดูแลทุกอย่างนะครับผมครับก็ต้องกราบขอบพระคุณครับผมทุกคะแนนที่มอบให้นะครับผมสวัสดีครับ ตอนหาเสียงไม่ได้เข้ามานะเจอกันแต่ที่วัด
ถามว่างานแต่งลูกสาวเจ้าคุณที่นี่เลย
ครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับอากาศร้อนด้วยนะครับ สวัสดีครับ ก็รู้อยู่
ส่วนใหญ่เขาจะไปไล่นะครับ
ใช่